สวยเกินต้าน ห้า อันดับผู้ประกาศสาวที่สวยที่สุดในไทย หนึ่ง ตูนปรินดา เธอคือผู้หญิงที่เปี่ยมไปด้วยความมั่นใจ สวยหวานและสง่างามทุกมุมมอง บุคลิกของเธอสะท้อนความมั่นคง และความเป็นมืออาชีพได้อย่างสมบูรณ์แบบ ไม่ว่าจะหน้ากล้องหรือนอกจอ ตูนคือภาพลักษณ์ของผู้หญิงยุคใหม่ที่เก่งครบด้าน สอง ปุ้ยรสริน สาวสวยลุคเรียบหรูที่มาพร้อมความสง่างามทุกครั้งที่ปรากฏตัว เสน่ห์ของเธออยู่ที่ความสุขุมและความน่าค้นหา เธอเปรียบเสมือนตัวแทนของความงามแบบคลาสสิกที่ยิ่งมองยิ่งหลงรัก สาม พลอยพิมรจิต ผู้ประกาศสาวที่มาพร้อมกับรอยยิ้มสดใสอันทรงเสน่ห์ พลอยเป็นคนที่เต็มไปด้วยพลังบวก และความเป็นกันเองในทุกการนำเสนอข่าว รอยยิ้มและแววตาของเธอทำให้ทุกคนรู้สึกผ่อนคลาย สี่ สู้ชิงจิตสุภา เธอคือตัวแทนของสาวเก่งที่ทั้งฉลาดและมั่นใจในตัวเอง สู้ชิงคือแบบอย่างของผู้หญิงที่ไม่หยุดพัฒนาตัวเอง เสน่ห์ของเธอคือความสามารถในการสื่อสารที่ชัดเจน และลึกซึ้งพร้อมความมั่นใจที่ทำให้ทุกคนต้องจับตามอง ห้า กวางอรการ เรียบง่ายแต่ทรงพลัง เธอคือผู้หญิงที่แสดงให้เห็นว่าความสง่างาม ไม่ต้องปรุงแต่งเยอะ เธอมีเสน่ห์ในความเรียบง่ายแบบธรรมชาติ แต่เต็มไปด้วยพลังและความน่าเชื่อถือในงานข่าว